เมื่อก่อนไม่เคยได้คิด ผิดอะไรไม่เคยจะรู้ ไม่ได้ดูว่าในสิ่งที่กระทำจะมีบางคนเสียใจ จนมาจบต้องการแยกทาง ทุกๆอย่างที่เคยทำไว้ ก็ได้กลับมาเตือนย้ำใจให้คิดว่าฉันนั้นโง่แค่ไหน อยากจะหมุนเวลาให้กลับยังไงก็ไม่ย้อนมันคืนได้แล้วได้แต่ขอให้เธอได้โปรดอภัยให้กัน สักครั้งจะยอมได้ไหม ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว และคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้จะเคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตากลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมรักกันอย่างเก่า อยากจะพูดให้รู้ว่ารักเพียงเธอ คนเดียว
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยอาหารแมววิสกัสแฮปปี้และ Samsung Galaxy Note 3 ค่ะ
ครับผม
เราเปิดช่วงนี้มานะคะ ด้วยเพลงชีวิตที่ขาดเธอจากน้องเต้
ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เต้ร้องตอนรอบ 25 คนครับแล้วก็เพลงนี้ทำให้เต้ติด8คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประทับใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่เต้ดูจะถนัดแนวเพลงแบบนี้เนอะคือหมายถึงว่าต้องแบบวันนี้3คนเขาก็เลยจะมีของมามอบให้ด้วย
ครับ แน่นอนครับ
ค่ะ
นี
ก็เป็นตัวแทนของแต่ละคนแล้วกันเนาะ
่ ครับผมถือว่าเป็นของขวัญพิเศษ
ค่ะ
จากน้อง
ก็เดี๋ยวให้จับฉลากแล้วกันเนาะ
ครับ
ๆเป็นแบบนั้นดีกว่า
เพราะว่า มากันเยอะมากเลยให้เป็นตัวแทนรับละกันเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันนะ
ได้ครับ
ครับผมงั้นพี่ถึงให้ก่อนเต้จะได้หยิบถนัด
ครับ
โอเค
จับเลยนะครับ
ครับผม โอเค
คุณแพรวาครับ แพรวาจันกระจ่าง
แพรวาคนไหนแพรวา
แพรวาเชิญเลยค่ะ
มาแล้ว
แพรวามาฝั่งนี้บ้าง
อ่านไม่ออก ปทุมทิพย์วันนะสุด
ฮะ
น้องอุ๋มครับ และสุดท้ายครับพี่กั้งครับ
ครับ อันนี้คืออะไร
ฮะอันนี้ชื่อเราไม่ใช่เหรอ
อันนี้ชื่อเราเหรอ
อันนี้ชื่อพี่ก้างเนี่ยกอไก่ไม่ละกา
เนี่ย อันเนี้ยชื่อน้องมุกเนี่ย ใครเขียนมุกกั้งบ้างครับ
มีไหมมีไหมมุกกั้ง
ใช่
ใช่
เชิญเลยทั้ง3 คน
ขอบคุณที่ให้กล้องกับพี่เต้
ครับ
นี่
นะครับ
ขอบคุณครับไม่ใช่
พี่ถ่ายรูปให้พี่ถ่ายรูปให้ พี่ถ่ายมี
อยู่มอะไร
พี่จอย
อ๋อ
พี่ก็รอพี่จอย
โทษทีนะ
นะครับผม
ไม่เปิดโอเคโอเคพร้อมค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะดูว่าพี่ๆเขาเตรียมของอะไรมาให้ให้โอกาสกอดศิลปินของตัวเองหน่อย แล้ว
ครับ
โอ้
ขอบคุณนะครับพี่เชียร์ ขอบคุณครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาถึงของขวัญที่จะมอบให้
ของขวัญนะคะ
ครับ
กั้งมีอะไรมอบให้น้อง
คืออะไรยังไง
คือจริงๆอันนี้อยู่กับก้ามมานานมากครับประมาณ 4-5 ปี
สวมเลย
ครับ
มาฝั่งนี้
ค่ะ
ครับนี่เป็นถุงมือที่ผมใส่รอบ25คนครับตอนร้องเพลง
ครับ โอ้โห
ใช่แล้วก็เหมือนมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมติด8คนนะครับผม
นี่แล้วก็มีวันนี้ได้ครับผม
เต้ล่ะคะ
ครับ
ครับ
ของเต้ก็จะเป็นนาฬิกาข้อมือเรือนนี้ครับ
เอายังไงอะคะ
นาฬิกาเรือนนี้ครับเป็นเรือนแรกที่เต้เก็บตังค์ซื้อเองครับ
เก็บนานไหมคะกว่าจะได้เรือนนี้
ก็ ร้องเพลงกลางคืนเก็บซื้อเองครับ
โอ้โห
ใช่
โอ้ยเลย
ใส่เลยได้ไหม
อุ้ยใส่ได้ไหมเนี่ยข้อมือ
ใส่ได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
เย้
โอเค ปรบมือ
เดี๋ยวผมเซ็นให้
ครับ
ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทั้ง3คนครั
ขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
บ๊าย
ขอบคุณ
ครับ
บาย
ค่ะ
พี่เต้กั้งและซีดีครับ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากทาดาและ ESP ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้นะครับผมกับ Fight for You นะครับจากกั้งเดอะสตาร์10และพวกเราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้ไหม ว่าทำไมฉันไม่เหมือนคนเดิมเปลี่ยนเพื่ออะไร รู้ไหมฉันทำทำไมเปลี่ยนไปไม่เหมือนคนเก่ารู้ไหม ใครที่ทำให้ฉันจะทำแต่เรื่องดีๆสู้กับใครไม่ยากเท่าตัวเองรู้ไหมว่าสู้เพื่อใคร เพราะฉันมีเธอเพราะฉันมีเธอ เพราะเธอมีค่าเกินใคร Be a better man for a girl like you. Whoa, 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 yeah, yeah, yeah. เธอคนเดียวทำให้ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้ สู้สู้ทำเรื่องดีๆ Whoa, oh, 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 yeah. เธอคนเดียวที่ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่านี้ สู้สู้ทำได้เธอ Whoa, oh, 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 yeah. เธอคนเดียวทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้ สู้สู้ทำเรื่องดีๆ Whoa, oh, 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 yeah.